เช้าที่มีวันหยุดเนี่ยผมเองก็พยายามหา อาหารเช้าทานนะครับ ซึ่งแตกต่างจากวันปกติธรรมดา แล้วก็วันนี้ก็มาทานอาหารเช้านะครับที่ร้านรามเกียรติ์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเห็นแล้วละว่าที่เนี่ย มี เมนูที่เป็นอาหารเช้านะครับ เป็นเบรคฟาสต์แล้วก็รู้สึกว่าถูกใจอยากจะลองทานที่นี่ดูว่า อาหารเช้าของรามเกียรติ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มาตั้งแต่ตอนเช้านะครับที่ร้านก็ค่อนข้างที่จะ ยังสะอาดเงียบๆอยู่นะครับ เพราะว่าลูกค้าอาจยังไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีผู้คนทยอยมาซื้อกาแฟซื้อ ของทานกันอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย อาจจะดูเงียบๆนิดนึง แต่สายๆเนี่ยเดี๋ยวคนก็คงจะตื่นขึ้นมาละ แล้วก็คงจะออกมาทานอาหารกัน วันนี้เนี่ยผมทานเป็นอาหารเช้านะครับ จานนี้ นะครับ ราคา 50 บาท ก็ มี ไส้กรอกนะครับ 2 ชิ้น มีแฮม แฮมที่นี่เนี่ย เป็นแฮมที่อาจจะแตกต่างจากที่เราเคยเห็นนะครับ เป็นแฮมหนาๆนิดนึง มีไข่ให้ 1 ฟอง แล้วก็ยังมีขนมปังด้วยนะครับ เป็นแบบโฮลวีตด้วย ก็ถือว่า สิ่งที่ให้มากับราคาเนี่ยคุ้มค่านะครับ คุ้มค่า แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะทาน อาหารเช้านะครับ ในช่วงวันหยุด หรือจะเป็นวันธรรมดาก็ตาม ก็ลองมานะครับที่ ร้านรามเกียรติ์ คอฟฟี่ ก็อยู่ตรงถนนวิมานแมนนะครับ เลยจาก แยก ก๋วยเตี๋ยวเจสันมาเนี่ยออกมาทาง ด้าน หนองสมบูรณ์นะครับ ก่อนจะถึงร้านเอพิวเนี่ยก็จะมีร้านรามเกียรติ์ คอฟฟี่ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่คือ เมนูในเช้าวันหยุดสำหรับผมในวันนี้ ก็คิดว่าคุณ ที่ดูอยู่นะครับ ถ้าอยากจะทานอาหารเช้าหรือจะเป็นเมนูอื่นก็ลองแวะมาได้ที่รามเกียรติ์ คอฟฟี่ครับ